สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พบเชนเช่นเคยนะฮะ มีนัดส่งมอบอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกค้าดีกว่านะฮะว่าออกรถรุ่นอะไรมาจากที่ไหนทำงานอะไรนะฮะ สวัสดีครับ อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ ขออนุญาต
ผู้ชื่อรุ่งโรจน์ครับ
อ่าอันนี้พี่ผมขอสอบถามนิดนึงพี่อยู่ที่ไหนครับ
อ่าผมอยู่ร้านทำงานอยู่ร้านแอร์นะครับผมอยุธยาครับผม
อยุธยานี่เองนะฮะ พี่ถามหน่อยฮะเจอเชนจากทางไหนอะ
ผมเจอจากทาง
โชว์รูมปะขึ้นมาโชว์รูมเลยเนาะเจอมาตอนแรกเนาะทำสัญญาไฟแนนซ์นะ
โชว์รูมครับผม ครับ ครับ
บอกว่าติดปัญหาเรื่องเครดิตเนาะ
ติดปัญหาแบ็คลิส
อ่าแล้วอันนี้
เรื่อง รถ
ทำสัญญาไฟแนนซ์เนี่ยช่วยได้จริงไหมพี่ผ่านไหม
ช่วยได้ครับเซลเชนช่วยได้
ได้แล้ว อ่าออกได้จริงเนาะพี่เนาะ
ออกได้จริง <laughs> อย่างที่พูดเลยครับ
ก็ออกแต่ง อย่างที่พูดเลยเนาะแต่งแบบนี้หล่อๆถูกใจไหมพี่
ครับ ถูกใจมากครับ
อ่าอันนี้ทำงานบริษัทเอกชนเนาะเป็นร้านแอร์เนาะ
ครับ ครับผม
ก็ ผมฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆที่ไปออกรถกับเชนหน่อยดิพี่การดูแลและบริการของเชนเป็นไงบ้างพี่
อ๋อ ครับผมดีมากครับคือใครที่อยากจะออกรถให้ลองมาปรึกษาเซลล์เชนที่ศูนย์ ISUZU ที่อยุธยาได้เลยครับโรจนะ
โรจนะนี่เองนะฮะ
ครับผม
นะครับก็อีกหนึ่งเสียงยืนยันนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจเชน ISUZU โรจนะอยุธยาได้นะครับหรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านคลิป นี้ได้เลยนะฮะชอบแบบสไตล์นี้เป็นแคป หนึ่งจุดเก้า เอส นะโปรดาวอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะจบหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะอีกหนึ่งเสียงการันตียืนยันนะครับออกรถกับเชนง่ายจริงสำหรับวันนี้เชนและพี่รุ่งโรจน์ต้องขอจบคลิปลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ